สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูโฟจะมาสอนในรายวิชานาฏศิลป์นะคะ นาฏศิลป์ของชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ คุณครูชื่อคุณครูอินทิราดีแป้น หรือคุณครูโฟนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูโฟจะเอาเนื้อหาอะไรมาสอนเด็กๆ เดี๋ยวมาติดตามชมกันค่ะ วันนี้เนื้อหาของเราคือหน่วยการเรียนรู้ที่1การเคลื่อนไหวพื้นฐานนะคะ ส่วนเรื่องที่คุณครูโฟจะเอามาวันนี้ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายเรียนแบบธรรมชาติ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดของเราวันนี้ก่อนนะคะ 1. อธิบายประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเรียนแบบธรรมชาตินะคะ 2. แสดงการเคลื่อนไหวร่างกายเรียนแบบธรรมชาติ 3. ชื่นชมการเคลื่อนไหวร่างกายเรียนแบบธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนที่เราจะเข้าไปดูว่าวันนี้คุณครูโฟเอาท่าเรียนแบบธรรมชาติอะไรมา เรามารู้จักการแสดงบทบาทสมมุติก่อน ว่าบทบาทสมมุติที่คุณครูเอามาในวันนี้คือเกี่ยวกับอะไร บทบาทสมมุติอย่างเช่น การที่เราเรียนแบบ ท่าทางของสัตว์ เรียนแบบพฤติกรรมของคน เรียนแบบธรรมชาติ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่วันนี้คุณครูโฟเอาแค่ ท่าเรียนแบบของสัตว์มาก่อนนะคะ มาดูซิว่าท่าแรกจะเป็นท่าเรียนแบบสัตว์อะไร นักเรียนเห็นหรือยังเอ่ย อยู่บนจอที่คุณครูโฟ ชูขึ้นมาให้ จะเห็นเด็กผู้หญิงทำท่าอะไรคะ ทำท่าอะไรเอ่ยท่าเรียนแบบกระต่ายนะคะ นี่คือท่าเรียนแบบกระต่าย ท่าเรียนแบบกระต่ายทำยังไง ทำยังไง ชูสองนิ้วให้นักเรียนเอามือชูสองนิ้วขึ้นมาค่ะ ทั้งสองข้างเลย ทำหรือยังเอ่ย เอามือสองนิ้วชูขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแนบไว้ที่ระดับ ข้างศีรษะของตนเองนะคะ เหมือนในภาพที่คุณครูโฟชูขึ้นที่จอให้นะคะ ถ้าขณะที่นักเรียนยืนอยู่ให้นักเรียนย่อตัวลงเล็กน้อย ก็จะเป็นกระต่ายน้อยผู้น่ารักแบบนี้นะคะ ทำได้หรือยังเอ่ย คุณครูโฟรู้นะคะว่าเด็กๆทุกคนทำได้ เพราะว่าท่ากระต่ายของเราเป็นท่าที่ง่ายมากนะคะ ต่อไปท่าต่อไป คือท่าเลียนแบบท่านก ท่าเลียนแบบท่านกเป็นยังไงเอ่ย เราทำท่านกได้แล้วเราจะบินได้หรือเปล่า นี่เราต้องมาดูกันนะคะ ท่าเลียนแบบท่านกอันดับแรกให้นักเรียนหักข้อมือลงแบบนี้ก่อน หักข้อมือลง และนักเรียนก็กางออก กางออก จะกางเยอะกางน้อยก็แล้วแต่ระดับความยาวของช่วงแขนนักเรียนนะคะ กางออก จะเอาฝั่งไหนออกข้างหน้า หรือว่าจะเอาฝั่งไหนลงข้างหลังก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะบินไปบินมาแบบนี้ ท่านี้ก็คือท่าเลียนแบบของนกนะคะ ต่อไปเรามาดูท่าต่อไปของเรานะคะ ท่าต่อไปของเราคือท่าเลียนแบบเป็ดนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนเห็นภาพบนจอที่คุณครูโฟเอาขึ้นให้ดูไหมคะ ตรงลูกศรที่คุณครูโฟชี้อยู่นะคะ ท่าเลียนแบบเป็ดของเราง่ายมากเลยค่ะ ท่าเลียนแบบเป็ดของเรากรีดนิ้วเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนเกร็งข้อมือ และให้นักเรียนเอามือแนบไว้ที่สะเอวนะคะ แนบไว้ที่สะเอวแล้วยังกรีดมือออกเล็กน้อยนะคะ ถ้าในขณะที่นักเรียนยืนอยู่ให้นักเรียนย่อตัวลง ทำหลังแอ่นๆนะคะ ทำตามรูปเลย อันนี้เขาเรียกว่าการเลียนแบบท่าเป็ดนั่นเองนะคะ ทำได้หรือเปล่าเอ่ย คุณครูโฟคิดว่านักเรียนทำได้ เพราะว่าท่าเป็ดเป็นอีกท่าหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ฝึกทำบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ว่าท่านี้เป็นท่าเลียนแบบเป็ด เผื่อนักเรียนเอาไปแสดงเลียนแบบเป็นตัวของสัตว์ เป็นตัวของเป็ด นี่แหละ ท่านี้แหละที่คุณครูโฟสอนมา สามารถเอาไปประกอบการแสดงต่างๆได้นะคะ เอ๊ หมดหรือยังนะ หมดหรือยังเอ่ย เหนื่อยหรือยังคะ นักเรียน อยากรู้ไหมเอ่ยว่าท่าต่อไปคุณครูโฟเอาท่าอะไรมา ลุ้นอยู่ใช่ไหมล่ะ ท่าต่อไปคือท่าเลียนแบบของปลานั่นเองนะคะ ท่าเลียนแบบของปลาทำยังไงเอ่ย นี่คุณครูโฟเอาภาพชูขึ้นบนจอให้แล้วนะคะ ท่าเลียนแบบปลาก็คือ นักเรียนจะเอามือซ้ายหรือมือขวาขึ้นหน้าก็ได้ แล้วแต่นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่านักเรียนเอามือขวาขึ้นข้างหน้าให้นักเรียนโบกหน้าแบบนี้ มือข้างหลังก็โบกลง ถ้านักเรียนเอามือซ้ายขึ้นหน้าก็ให้นักเรียนโบกหน้าอย่างนี้ อันนี้คือท่าเลียนแบบของปลา มันจะเหมือนท่าที่ปลากำลังว่ายน้ำอยู่นะคะ ท่าต่อไปท่าอะไรเอ่ย เป็นท่าการเลียนแบบม้านั่นเองนะคะ ท่าการเลียนแบบม้าก็คือให้นักเรียนกำมือทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ กำมือทั้งสองข้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนจะเอามือขวาขึ้นข้างบน หรือจะเอามือซ้ายขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ เป็นท่าที่ง่ายมากๆเลย ท่าเลียนแบบสัตว์ แต่ละท่าที่คุณครูโฟนำมาให้ อันนี้ท่าม้าจะเอาขวาจะเอาซ้ายขึ้นหน้าก็ได้ อันนี้คือการเลียนแบบท่าม้าของเรานั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนทุกคนสำหรับการเรียนรายวิชานาฏศิลป์วันนี้ คุณครูโฟเชื่อว่านักเรียนต้องไปฝึกทำหลังจบคลิปนี้อีกอย่าลืมฝึกทำนะคะ ต่อไปคุณครูโฟจะเอาเนื้อหาเรื่องอะไรมาสอนอีก ให้นักเรียนติดตามชมในคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ